بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله มาเถิดพี่น้องเรามาขอบคุณต่อ Allah ในเนืมะห์ ที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่พวกเรา อัลฮัมดุลิลลาห์ในเนืมะตุลอิสลาม เนืมะห์อัลฮิดายะห์ เนืมะห์ที่อัลลอฮ์ได้ให้ทางนำแก่พวกเราได้ให้ความรู้ที่มีประโยชน์แก่พวกเรา อัลฮัมดุลิลลาห์ในเนืมะห์ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และก็ริสกีที่ไม่ขาด อัลฮัมดุลิลลาห์ ต่อเนืมะห์อื่นๆอีกที่เรา รู้และก็ที่เรายังไม่รู้อีก ก็ยังมีอีกมากมาย อัลฮัมดุลิลลาห์อีกพี่น้องนะที่เราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้ชีวิตเราอีกวันหนึ่ง ที่เราได้ สามารถทำความดี กอบโกยเสบียงไปสู่โลกหน้า ครับพี่น้องครับวันนี้เราก็มาต่อกันในบทเรียน อธิบายสี่สิบหะดีษของท่านอิหม่ามอันนะวะวีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ซึ่งเป็นหะดีษที่รวบรัด หะดีษที่ สรุปนะที่มัน ถือว่าเป็นอุมดะห์นะเป็น แม่บทแห่งศาสนาอิสลามก็ว่าได้ และก็รวบรัดใน ทุกเรื่อง ทุกมุม และก็นั่นแหละถือว่าเป็น ความประเสริฐของผู้ที่เรียนรู้อิสลามเรียนรู้ศาสนา โดยที่พวกเขานั้นได้เรียนหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นถือว่าเป็น ความดีงามนะของคนที่ ได้หมดเวลาไปกับการเรียนอัลหะดีษ และนั่นถือว่าเป็นความรู้ เรียนหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่าเป็นแม่แห่งความรู้ก็ว่าได้ และก็นั่นแหละดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราศึกษาหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และให้ปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะมาอาตากุมุรรอซูลุฟะคุซูฮ์ วะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮู สิ่งใดที่ท่านนบีได้นำมาให้แก่พวกเจ้านั้นพวกเจ้าทั้งหลายก็จงยึดมัน จงเอามัน และสิ่งใดที่ท่านนบีได้มาห้าม ก็พวกท่านทั้งหลายก็จงหยุด และก็มีอีกมากมายในอายะห์ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้ปฏิบัติตามท่านรอซูล และก็เช่นเดียวกันอีกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สั่งให้บรรดาภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนแก่ประชาชาติ ในสิ่งที่ มีความรู้นะในสิ่งที่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าความรู้ที่ท่านนบีได้สอนแก่พวกนางในบ้าน ที่คนอื่นๆนั้น ไม่เคยรับรู้มาก่อนก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ บรรดาภรรยานั้น สอนแก่ผู้อื่น ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะซกุรนะมายุตลาฟีบุยูติกุนนะ มินอายาติลลาฮิวัลฮิกมะห์ จง พวกเธอทั้งหลายนะจงอ่าน จงบอกกล่าว ในสิ่งที่ได้อ่าน ในบ้านของพวกเธอ จากโองการต่างๆของอัลลอฮ์ และก็ อัลฮิกมะห์ อัลฮิกมะห์ตรงนี้คือหมายถึงหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นก็คือความรู้อิสลาม จำเป็นจะต้องสอนให้แก่คนที่ไม่รู้ ถ้าหากว่าใครก็แล้วแต่ที่ไม่มีโอกาสได้ศึกษา คนที่มีความรู้นั้นจำเป็นจะต้องบอกกล่าว จะต้องดะวะห์ผู้อื่นให้ได้รับรู้ไปด้วย และก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอาลาอินนีอูตีตุลกุรอาน วะมิสละฮูมะอะ แท้จริงแล้วฉันนั้นอัลลอฮ์ได้ให้อัลกุรอาน นะได้ให้อัลกุรอานและวะมิสละฮูและก็เช่นเดียวกับอัลกุรอานนี้พร้อมกับมัน หมายถึงสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือการอธิบาย อันนี้คือ หะดีษหรือว่าสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ควบคู่กับอัลกุรอาน อันเนื่องมาจากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สั่งให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาอธิบายอัลกุรอาน วะนัซซัลนานะอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าวะอันซัลนาอิลัยกะซิกร ลิตุบัยยินะลินนาซิมานุซซิลอิลัยฮิมและแท้จริงแล้วเราได้ประทาน ให้แก่เจ้าหมายถึงอัลซิกร อัลซิกรอันนี้คือหมายถึงอัลกุรอาน ลิตุบัยยินะลินนาสเพื่อที่ให้จะให้เจ้านั้น อธิบายแก่ผู้คน นี่คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูสั่งให้ท่านนบีอธิบายอัลกุรอาน สอนอัลกุรอานแก่ผู้คน ฉะนั้นว่า หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาอธิบายอัลกุรอาน เราจะไม่เข้าใจอัลกุรอานด้วยกับ นอกจากด้วยกับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นก็ที่กระแสที่ว่า บางคนที่เอาอัลกุรอานอย่างเดียว ไม่เอาอะหะดีษ นั่นถือว่าเป็นการทำลายอัลกุรอานด้วยซ้ำ เป็นการทำลายศาสนาอิสลาม เพราะว่าหะดีษนั้นมาอธิบายอัลกุรอาน ถึงก็มีนะบางคนนั้นอ้างว่า อัลกุรอานเท่านั้นที่ถูกต้องอะหะดีษนั้นมี นะทั้งดออีฟทั้งอะไรนะเขาก็เลยวุ่นวายไม่อยากจะเอาอะหะดีษ แล้วก็บอกว่าคนที่รายงานหะดีษนั้นก็เป็นคน ไว้ใจไม่ได้ก็ว่าที่เขาว่าอย่างนั้น มีถูกมีผิด แม้กระทั่งในซอฮีฮัยน์ เขาก็คือพวกเขาก็คือ คนรายงานทั้งหลายคือคน อันนี้คือบางคนนั้นกล่าวอย่างนั้นพี่น้อง ก็เลยทิ้งอะหะดีษทั้งหมด บ่เพียงพอกับอัลกุรอาน นั่นคือหมายถึงไม่เข้าใจหลักศาสนา คนที่กล่าวอย่างนั้นก็คือทำลายศาสนา และคนที่กล่าวอย่างนั้นก็คือไม่ได้เอาอัลกุรอาน เพราะถ้าหากว่าเอาถ้าหากว่ายึดอัลกุรอานจริง ก็ต้องต้องตามหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องเอาหะดีษของท่านนบีด้วย บางทีอัลลอฮ์ได้สั่งนะว่ามาอาตากุมุรรอซูลุฟะคุซูฮ์ วะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮู และก็จะ เรียนรู้อัลกุรอานได้อย่างไรเรียนรู้อิสลามได้อย่างไรถ้าหากว่าเอาอัลกุรอานอัลกุรอานอย่างเดียว เช่นการละหมาดที่อัลลอฮ์ได้สั่งให้ ว่าอะกีมุสศอลาตะวะอาตุซซะกาฮ์อัลลอฮ์สั่งให้ละหมาด และสั่งให้จ่ายซะกาตแต่เราจะละหมาดได้อย่างไร นะเรานั้นจะละหมาดอย่างไร ถ้าไม่เรียนหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นนะใครที่ ตออะห์ต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เหมือนกับตออะห์ต่ออัลลอฮ์ไม่ยุติอิรรอซูลฟะกดอะตออัลลอฮ์ ผู้ใดที่ตออะห์ต่อท่านรอซูล นั่นก็ถือว่าเขานั้นได้ตออะห์ต่ออัลลอฮ์ ท่านนบีได้กล่าวว่ามันอะตออะนีฟะกดอะตออัลลอฮ์ ผู้ใดที่ได้ตออะห์ต่อฉัน แน่นอนนั่นถือว่าเขาได้ตออะห์ต่ออัลลอฮ์ แล้วก็มี บางตัวอย่างที่ในยุคของซอฮาบะห์ ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งนั้นได้มาหาท่านอิบนุมัสอูด ที่อิบนุมัสอูดได้ห้ามว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ห้าม อันนามิซะวัลมุตะนัมมิซะหรืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาปแช่ง อันนามิซะวัลมุตะนัมมิซะก็คือ นะผู้ที่บรรดาผู้หญิงที่โกนคิ้ว นะคนที่โกนให้แล้วคนที่ขอให้โกน ผู้หญิงท่านนั้นก็มาบอกว่าฉันได้อ่านอัลกุรอานทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้เจอเลย ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้าม หรือได้สาปแช่ง ผู้ที่โกนคิ้วนะอัลนามิซะวัลมุตะนัมมิซะนั่นนะ ที่ท่านได้กล่าวนั้น ท่านก็กล่าวว่าถ้าหากว่าเธอได้อ่านอัลกุรอานจริงงั้นเธอก็ต้องเจอ เธอไม่ อ่านเจอคำพูดของอัลลอฮ์ที่ว่าวะมาอาตากุมุรรอซูลุฟะคุซูฮ์ วะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮู เธอไม่ได้อ่านหรอกหรือคำพูดของอัลลอฮ์ที่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ท่านรอซูลได้มาสั่งนั้น พวกท่านทั้งหลาย ก็จงเอามัน และสิ่งใดที่ท่านนบีได้มาห้ามพวกท่านทั้งหลายก็จงหยุด กอลัดบาลานางก็บอกว่าใช่อ่านแล้วโองการนี้ ทีนี้ท่านก็กล่าวว่าฟะอินนีซะมิอตุรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะลอะนุ อันนามิซะวัลมุตะนัมมิซะ แท้จริงแล้วฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงสาปแช่ง นะอันนามิซะวัลมุตะนัมมิซะก็คือคนที่โกนคิ้ว หมายถึงก็ไป ไปโกนขนที่ ศาสนาไม่อนุมัติ นี่มีบางอย่างศาสนาอนุมัติให้ นะเช่นนะตัดขนรักแร้ นะขนใต้ร่มผ้า นะถ้าหากว่า สี่สิบวันขึ้นหลังจากสี่สิบวันนั้นนะ แต่ ขนบางขนบางอันนั้นนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้าม นะถือเป็นฟิตเราะห์ นะถือเป็นฟิตเราะห์อย่างเช่นคิ้ว ขนคิ้วอันนี้ห้าม นะห้ามตัด อันนี้คือไม่มีในอัลกุรอานแต่ว่ามีในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนี้คือจากตัวอย่าง และก็อื่นๆอีกมากมายนะ ดังนั้นนะคนที่ เรียนรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถือว่าเขาได้เรียนรู้ศาสนา ช่วยกันรักษาศาสนาได้ ถือว่าเขาได้เผยแพร่ศาสนาอิสลาม คนที่เรียนรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ได้ท่องจำ นั่นก็ถือว่าเขาได้ท่องจำศาสนา ช่วยกันรักษาศาสนาพี่น้อง และก็เช่นเดียวกันอีกจากการเรียนหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรียนรู้ถึงสนัด และก็เรียนรู้ถึงสายรายงานเรียนรู้ถึงอัลมัตัน ผู้ที่นักนักหะดีษหรืออะห์ลุลหะดีษนั่นนะ จะเรียนรู้ในเรื่องของ ซิฮะตุลหะดีษนะความถูกต้องของหะดีษ และก็จะรับหรือไม่รับเนี่ย มันให้สุกบูลวะรัด นั่นก็ถือว่าพวกเขา ได้ รู้จักหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริง และก็ได้ช่วยกันปกป้องศาสนาอิสลาม อันนี้คือเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งพี่น้อง ในเรื่องของการเรียนรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่าเป็นการรักษาศาสนาอิสลาม และผู้ที่เรียนรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกนั้น เสมือนกับว่าเขานั้นได้เห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าได้อยู่ อยู่เห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ใช่หรือว่าที่เขาได้เรียนนั้นได้เรียนท่านนบีกล่าวว่าอย่างอะไรบ้าง ได้รับความรู้จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เหมือนกับเขาได้ยินท่านนบีได้กล่าว อยู่ตอนนี้ คนที่เรียนรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เสมือนกับว่าเขานั้นได้เห็น นั่นแหละการกริยามารยาทของท่านนบีซีฟะห์ของท่านนบีในเรื่องของ คอลกียะห์วะคุลุกียะห์ ในด้าน นะคุณลักษณะ และก็ในเรื่องของมารยาทด้วย ได้เหมือนกับว่าเขาได้เห็นว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาพูดอย่างไร แบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการเดินท่านเดินอย่างไร นะท่านจะนอนอย่างไรนี่คือทั้งหมดนั้นพี่น้องนะว่า เสมือนกับว่าเรานั้นได้เห็นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือจากความประเสริฐ อัคลากของท่านนบีอย่างไรซีฟะห์ของท่านนบีอย่างไรท่านนบี นะหวีผมอย่างไรอย่างนี้ จะนอนกับภรรยาอย่างไรเวลานอนเวลาจะร่วมคือทุกอย่างนั้น มีสอนหมดในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เลย คนที่เรียนรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือคนที่จะมีการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่างละเอียดอย่างถี่ถ้วน อันนี้คือ ส่งเสริมพี่น้องแล้วก็รู้ว่าวาญิบโดยซ้ำ ในการเรียนรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่เราจะปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็เช่นเดียวกันอีกนั้นนะคนที่เรียนรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากความประเสริฐพี่น้อง นั่นก็คือพวกเขานั่นก็คือพวกที่ อยู่ในความถูกต้องนะ เป็นชาวอะห์ลุสซุนนะห์ คนที่ อยู่ในความจริงอยู่ในสัจธรรม อันนี้คือ ไม่มีผู้อื่น จะมีเกียรติแบบนี้ เพราะว่าพวกเขานั้นจะปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงพอแล้วที่พวกเขาได้มีหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะปล่อยไปคำพูดของคนอื่นๆนั่นนะพี่น้อง ถ้าหากว่ามีหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาชี้ขาดอยู่แล้ว อันนี้คือคนที่เรียนรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือเขาจะปฏิบัติตาม นะจะปฏิบัติตามหลักฐาน คือมี หลายคนยุคปัจจุบันนี้นั่นน่ะ ยุ่งไปกับการคนนั้นพูดคนนี้พูด นะยุ่งอยู่กับการที่คนนั้นพูดคนนี้พูด แม้กระทั่งเรื่องอะกีดะห์เหมือนกันคนนั้นพูดคนนี้พูด เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งพี่น้องในเรื่องของอะกีดะห์นั้น เพราะว่าคนเรานั้นนะ ไม่สามารถรู้เรื่องอะกีดะห์ได้การยึดมั่นที่ถูกต้องได้ความเชื่อที่ถูกต้องได้ โดยเฉพาะความเชื่อเกี่ยวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัสมาอ์วะซิฟาต ในเรื่องของอัสมาอ์วะซิฟาตนะพี่น้อง นี่ถ้าว่ายุ่งกับคนนั้นกล่าวคนนี้กล่าว ก็จะหลงออกไปเป็นกลุ่มๆจะแตกออกไปเป็นกลุ่มๆเพราะแต่ละกลุ่มก็ตาม คนคนนั้นกล่าวคนนี้กล่าว แต่อะห์ลุลหะดีษ เพียงพอแล้วในที่ท่านนบีได้กล่าว อัลลอฮ์นี่คือเขาถึงหลักฐาน ถึงสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นวันนั้นแหละที่ชาวสลัฟได้ยกย่อง อะห์ลุลหะดีษก็คือพวกเขานั้นเป็นผู้ที่ อยู่ในสัจธรรมมากที่สุด ซึ่ง เช่นเดียวกันอีกนั้นนะที่คำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่า เยามะเยามะนะดะอูกุลละอุนาซิมบิอิมามิฮิมวันที่เรา จะเรียกให้แก่ทุกๆประชาชาตินั้นน่ะซึ่งผู้นำของพวกเขา ในวันกิยามะห์ ผู้คนนั้นจะมาด้วยกับผู้นำทีนี้อะห์ลุลหะดีษตามที่มีในบางบาง นักอธิบายหะดีษนั้นนะบอกว่า อะห์ลุลหะดีษนั้นเป็นเกียรติให้แก่พวกเขาเลยเพราะว่าพวกเขาก็คือ อิหม่ามของพวกเขาก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์นั่นคือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ฉะนั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลายจงให้ผู้นำของพวกเราก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่าได้ปฏิบัติ ต่อคนอื่นๆอย่าได้เอาคนอื่นๆมาเป็นใหญ่ แต่จงให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นตัวอย่างของพวกเราทั้งหมด อันนี้คือเป็นเกียรติ พอยุคปัจจุบันนี้นะ ที่แตกออกเป็นกลุ่มๆก็เพราะว่าพวกเขาตามผู้อื่น จะมีอิหม่ามของพวกเขา บางบางกลุ่มก็ได้ยึดเอาชื่อของผู้นำของพวกเขานั้นมาเป็น นำมาเป็นแกนนำมาเป็นชื่อของกลุ่ม เป็นอย่างนั้นซะอีก นะเอาชื่อของผู้นำของพวกเขามามามาตั้งชื่อกลุ่ม มากมายพี่น้องจากกลุ่มต่างๆก็เลยได้ตั้งชื่อกลุ่มของพวกเขาเรียกกับคนคนนั้น หรือชื่อเล่นของคนคนนั้น หรือชื่อ ย่อของคนคนนั้นก็แล้วแต่ อันนี้คือบ่งบอกว่ากลุ่มต่างๆนั้นไม่ถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ไปถึง คนธรรมดา คนธรรมดานั่นคือก็เลยออกแต่ออกเป็นกลุ่มๆจากกลุ่มเรื่องอะกีดะห์นั้นโดยเฉพาะเรื่องกลุ่มอะกีดะห์นี่อันตรายอย่างยิ่ง ฉะนั้นว่าอะห์ลุลอะห์ลุสซุนนะห์พวกเขาอิหม่ามของพวกเขาก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพียงพอแล้วที่เราจะปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และจากความประเสริฐ ของ การเรียนหะดีษอีกนั้นพี่น้องนะคนที่ยุ่งกับการเรียนหะดีษ เรียนรู้คำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเขาก็จะศอลาวาตให้แก่ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้จะมีการกล่าวมาก จะมีการกล่าวศอลาวาตอย่างสม่ำเสมอ พอทุกครั้งที่ได้ยินชื่อของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาก็จะศอลาวาตให้ จะกล่าวศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งอาจารย์และคนที่ได้ยินด้วย อาจารย์จะศอลาวาตให้กับท่านนบีและก็คนที่ได้ยินชื่อของท่านนบีก็จะศอลาวาตให้ บรรดาลูกศิษย์ ก็จะศอลาวาตให้นะ อัลลอฮ์นี่คือถือว่า ได้เข้าในความประเสริฐนะจะมีความประเสริฐมากมายพี่น้องฟัตลุศอลาตอะลันนบี ทุกทุกหะดีษที่ ได้มากล่าวถึงความประเสริฐของการศอลาวาตต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นน่ะอัลลอฮ์คนเหล่านั้นคือได้รับมากที่สุด จะกล่าวแล้วกล่าวอีก ซึ่งในมัจลิสบางมัจลิสกล่าวเป็นสิบสิบครั้ง หรืออาจจะถึงเป็นร้อยครั้งก็ได้ อันนี้คือความประเสริฐ ที่ได้เรียนหะดีษของท่านนบี พวกเขาก็จะศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะท่านนบีได้กล่าวว่าอัลบะคีลุมัน ซุกิรตุอินดะฮูฟะลัมยุศ็อลลีอะลัย คนที่มีความตระหนี่นั่นก็คือ ในเมื่อชื่อของฉันได้ถูกกล่าวให้แก่เขา แต่เขาก็ไม่ศอลาวาตให้แก่ฉัน ไม่ไม่กล่าวศอลาวาต นะไม่กล่าว อวยพรให้แก่ฉัน อันนี้คือเราต้องให้มากไปกับการศอลาวาต แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนี้คือจากนะพี่น้องความประเสริฐของการเรียนรู้หะดีษแล้วก็อีกมากมาย นะให้เราได้ขยันเรียนกัน นะอยากจะมีการฟื้นฟูการเรียนรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบ้านเรา นะให้มีการเรียนการสอนหะดีษของท่านนบี สอนเลยพี่น้องซอฮีฮ์บุคอรี ซอฮีฮ์มุสลิม อันนี้คือใครที่เรียนความรู้เหล่านี้พี่น้องนะถือว่าได้เรียน แม่หลักแห่งความรู้ ได้เรียนความรู้ที่ ไม่มีวันผิด นะความรู้ที่ เป็นพื้นฐาน แห่งการดำเนินชีวิตนะพี่น้อง อัลลอฮ์นี่คือความประเสริฐอย่างยิ่งนะการเรียนหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็อินชาอัลลอฮ์นะเราก็จะเรียนรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสี่สิบหะดีษนี้ของท่านอิหม่ามอันนะวะวี รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ที่ท่านนั้นได้รวบรวบรวมหะดีษสิบหะดีษสี่สิบหะดีษ จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ท่านก็ได้รวบรวมมากกว่านั้นพี่น้องนะ แต่ว่าเศษนั้นอาหรับบางครั้งก็ไม่ คือเขาไม่ถือกัน ก็เลยเอาเป็นสี่สิบตัดเศษออกไปถือเป็นสี่สิบ แล้วก็ถือเป็นหะดีษที่ได้ถูกคัดเลือกนะท่านอิหม่ามอันนะวะวีนี่คือจากความเตาฟีกของอัลลอฮ์ให้ นะท่านได้คัดเลือกหะดีษ ที่สำคัญสำคัญ ที่เป็นแม่บท และก็รวบรัดในทุกแง่ทุกมุมของศาสนาอีก นะแต่บอกหะดีษก็บอกแต่ละมุมแต่ละมุมของมันในเรื่องของอะกีดะห์เรื่องของมารยาทเรื่องของ มันฮัจต่างๆเนี่ย อันนี้คือจากเตาฟิกที่อัลลอฮ์ให้ความรู้ของท่านอิหม่ามอันนะวะวี ซึ่งท่านเองก็ นะเป็นผู้ที่มีอายุน้อยพี่น้องนะท่านอิหม่ามอันนะวะวีนั่นนะ แล้วก็ เป็นผู้ที่ขยันขันแข็งในการเรียนรู้ นะเป็นผู้ที่มีความรักในการเรียนรู้ นะในประวัติของท่านแล้วก็มุอัลลฟะฮ์ของท่านก็มีมากมาย อันนี้คือความเตาฟิกที่อัลลอฮ์ให้และก็เช่นเดียวกันอีกนะคนก่อนๆก็ได้เขียนหะดีษเหมือนกัน ในด้านในมุมต่างๆในในในแขนงต่างๆบางคนก็เขียนในเรื่องของญิฮาด บางก็เขียนในเรื่องของอัคลาก บางก็เขียนในเรื่องของอะกีดะห์ก็แล้วแต่ แต่ท่านอิหม่ามอันนะวะวีได้รวบรวมได้รวบรัดใน อุซูลต่างๆของศาสนา ซึ่งท่านก็บาง บางก็ได้ อธิบายว่าหะดีษนี้นะ ถือว่าเป็น นะหนึ่งส่วนสามของศาสนาเป็นอย่างนั้นอีกว่าถือว่าถือเป็นหะดีษที่ญามิอุนมาเนี่ย นะเป็นหะดีษที่มันรวบรัดหรือว่ารัดกุม อัลลอฮ์นี่คือ แล้วก็ คนอื่นๆพี่น้องนะซุบฮานัลลอฮ์ก็คือ บางครั้งก็ไม่โด่งดังใน หนังสือของพวกเขา ซึ่งก็มีมาก ซึ่งก็มีก่อนหน้าท่านอิหม่ามอันนะวะวีก็มีหลายคนที่ได้เขียนสี่สิบหะดีษใน เรื่องของในในในแง่มุมต่างๆแต่ก็ไม่ถูกยอมมันก็ไม่ไม่ถูกยอมรับพี่น้อง นะใครสักกี่คนที่ได้รู้จัก หนังสืออื่นๆในเรื่องของสี่สิบหะดีษของคนอื่นๆนอกจากอิหม่ามอันนะวะวีพี่น้องนะเป็นที่รู้รู้เป็นที่รู้จัก นั่นก็ นะหวังว่าเป็นการ เตาฟีกจากอัลลอฮ์ที่ให้ความรู้ของท่านและก็เดี๋ยวความอิคลาส อันนี้คือสำคัญที่สุดพี่น้องเดี๋ยวความอิคลาส ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือพระองค์ก็จะทรงตอบรับและให้เกิดมีความบารอกะห์ในการงาน และก็ท่านอิหม่ามอันนะวะวี รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ที่ท่านเขียนก็หวังว่าจะได้รับความประเสริฐ ในหะดีษที่ท่านนบีได้บอกใครก็แล้วแต่ที่ท่องจำสี่สิบหะดีษ นั้นท่านก็หวัง แต่ก็ที่ท่านหวังมากที่สุดก็คือได้เผยแพร่อิสลาม ดังที่ท่านได้กล่าวในมุกอดดิมะห์ของของท่านนั้น ก็ถือว่าได้เผยแพร่อิสลามตามที่ท่านนบีได้กล่าวนัดรัลลอฮุมรออัน ซะมิอะมะกาละตีฟะวะอาฮา อันนั้นคือที่เราได้อธิบายไปพี่น้องที่ท่านนบีได้บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงประดับประดา นัดรัลลอฮุมรออันซะมิอะมะกาละตีฟะวะอาฮาฟะอัดดาฮากะมาซะมิอะฮา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้มีรัศมีแก่ผู้ที่ได้ยินคำพูดของฉันและก็ได้เข้าใจและก็ได้สอนต่อตามที่เขาได้สอนฟะอัดดาฮาเนี่ยคือได้เผยแพร่ต่อไป ได้เผยแพร่คำพูดของท่านนบีแบบต่อไปเนี่ยกามาซามิอะฮาดังที่เขาได้ยิน อันนี้คือ จากความประเสริฐแล้วก็เช่นเดียวกันอีกในหะดีษที่ท่านนบีได้กล่าวว่าลิยุบัลลิกุชชาฮิดุมินกุมุลอัลฆออิบ นะลิยุบัลลิกุชชาฮิดุมินกุมุลฆออิบ ก็คือ จงเผยแพร่ต่อไปเถิดคนที่ได้รับรู้นั่นนะกับคนที่ต่อคนที่ยังได้ไม่มีโอกาสได้รับรู้ นะคนที่รู้ก็ต้องเผยแพร่ต่อให้แก่คนที่ไม่รู้อันนี้คือ จากคำคำสั่งสอนของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็อินชาอัลลอฮ์นะเราจะมาเรียนรู้กันหลังจากนี้นะสี่สิบหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุในหนังสืออัรบะอีนอันนะวะวีและก็ท่านอิหม่ามอันนะวะวี ก็เป็นผู้รู้ นะที่โลกอิสลามยอมรับและก็ท่านนั้นจะเป็น จะยึดในมัซฮับอิหม่ามอัชชาฟิอีส่วนใหญ่ นั่นคือท่านอิหม่ามอันนะวะวีและก็มีมุอัลลฟาตมีหนังสือของท่าน ที่โด่งดังก็มากมาย นะอื่นจากนี้ที่เรารู้ๆกันก็คือท่านหนังสือ ชัรฮุมุสลิมนะหนังสือมินฮาจ นะอัลมินฮาจฟีชัรฮิมุสลิม ชัรฮิซอฮีฮ์มุสลิม ก็คือท่านอธิบายพี่น้อง มันจากความประเสริฐ แล้วก็เช่นเดียวกันอีกในหนังสือที่โด่งดังที่เรา ได้ยินกันบ่อยๆก็คือหนังสือเรียดุสซอลิฮีน นะหนังสือเรียดุสซอลิฮีนก็ทั้งของท่านอิหม่าม อันนะวะวี นะนั่นคืออัลลอฮ์ให้ตอบรับพี่น้อง แล้วก็หนังสืออีกมากมายอื่นๆพี่น้องนะในเรื่องของฟิกห์ในเรื่องของหะดีษ นะแม้กระทั่งในเรื่องของมุสตอละห์อัลหะดีษท่านอิหม่ามอันนะวะวีก็ได้รวบรวม ความรู้ ในหลากหลายมุมพี่น้อง นะก็ขอรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมตตาต่อท่านเราะห์มะตันวาซิอะห์ ครับก็อินชาอัลลอฮ์นะเราค่อยมาต่อกันในโอกาสหน้าวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงเมตตาเราทุกๆคนขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พระองค์ทรงให้ความรู้แก่พวกเราความรู้ที่มีประโยชน์ เพิ่มความรู้ให้แก่พวกเรา จากความรู้ที่มีประโยชน์ และก็ขอให้มันเกิดประโยชน์ให้แก่พวกเราด้วย และขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนความดีงามต่างๆและทรงอภัยโทษจากสิ่งที่ผิดพลาดหรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆและขอให้พระองค์ทรงประทานความสุขความสำเร็จให้แก่พวกเราทั้งโลกนี้และโลกหน้า ก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัมวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์